ละเป็นว่าโนนายขันพร้อมว่าแล้วลงไปเที่ยวบาดาลพร้อมว่าแล้วลงไปเที่ยวบาดาลไปสถานนาโคนาคเนาเมืองไทยสิไปหาเจ้าสุดโทพญาพอหวังนั่นแหละหวังอยากรู้ข้าวขอไปดีให้สู่แนวพร้อมมาแล้วอุ่มอันพระคาถาพร้อมมาแล้วอุ่มอันพระคาถาของพญานาคานอนาคาเจ้าเลยวันเบาว่าจาขึ้นว่าเลยวันเบาจะว่าจาขึ้นว่าคือวิรูปปักขาสนามะกันหานามะเดี๋ยวเห็นแผ่นดินยักษ์แตกวันทันทีเกิดเป็นธรณีขนทางย่างเขาเดี๋ยวจังเดินไปเขาหน้าข้าเมืองลุมเดี๋ยวเห็นภูมิภาคพื้นขนันไว้สู่แนวใต้หินแล้วแหล่ขาดเคมีเกิดแสงสีไพ่ทุนมุกดาประกายกองกันมองไปหน้าหน้าหน้าแสนโยดลงไปฮอดเก้าโกดเก้ากับซับซ้อนตอนไตบอนไปเก้ากับได้เก้าปองเป็นฐานเก้าเนื้อตันแนวกดละปงซ้อนหินก่อนนี้ลมละบอละลมเอาบ่มีเบาเก้าลันโอ้ยใจเอ่ยเมืองของนาคนี่ละแม่นสำคัญยังกะงามยิ่งหล่นก้นไตบ่ปานมะเหสีของท่านปานไข่นวลใยสวมกำไลโสภาสง่างามพ่อลมยำบันทมพระองค์นั้น7 ปีกะจังตื่นของประหลาดแนวอื่นมีถาดทองพระเจ้าเฮาซ้อนต่อกันของพระกูกูนั่นอยู่ลุมซุ่มมันเลี้ยงเป็นฐานพอดีหอดคอดมเจ้าและเป็นเงางามเหลื่อมแลดูทุกบอนพระจังก่อนซับซ้อนสะอ่อนโอสู่แนวเมืองของนาคจังว่าโนเลิศเลวเลิศเลวงามยิ่งอัศจรรย์ของสำคัญมีครบแต่โบราณแจ้งเห็นยังกองหมากแข่งแต่อุบาทเป็นกองเห็นหมอตอมลูกท้องแพ้ลีกองใหญ่ กองใหญ่แต่เขาเวียงใส่ยอถิ่มลงหูตั้งแต่หมอวนดูเสียคนเสียงเมียงนาคมาถามหลายเรื่องถามเรื่องเมืองคนว่าบ่ได้ไปดนว่าเวียงจันทน์มันห่างเขาว่าแก้วมาสั่งโซเวียตเขามามีหอดพวกคิวบามันจริงแน่บ่สาวบุญสวงก็เลยเบาต่อตอบเป็นขอไข่โอ้ยคุณพ่อบ่เป็นแนวใดหลายตอนหนูอ่างเขาว่าเวียงจันทน์ห่างเพราะเป็นป่าบักเงาเดียวนี่เหลือแต่เงาบ่มีใส่นี่ซองแต่เศร้าเวียงอัดกองของนาคนาคาเศร้าเวียงเบิดซาตาเสียองค์พระแก้วเสียของดีไปแล้วบ้านแตกเมืองเพศาสนากระเทยมิตรเสียงของเสียงกองเล่าแต่ทีแตกน้องขมิ้นดำแนวขาวแต่ไปหอดจุ่มดาวขมิ้นแก้วแนวมันตายก็ตายได้ง่ายเป็นเพราะไฟแดงทิมให้นาพ่อแห้งทิมเมียลูกหน่อย โอ้ยอีพ่อเอ๋ยพากันลอยมาตามน้ำลังโขงจนแตกไฟ หนีมาซ่อนอยู่เมืองไทยเต็มอยู่ศูนย์อังเอามากินข้าวบายเกลือ ถูกส่งไปหอดเสือซุ่มประเทศที่สามเดี๋ยวนี้เหลียวไปทางปุ่นบ่มีไฟเจ้าพ่อแหงมีแต่ปวกทหารแดงรักษาเวียงบ่ไหวแต่ไทยนั้นหลุดบ่มีคุณเดี๋ยวนี้มิตรจีบ่งั้นกันงานขาดหลวงบ่เคยงานสนั่นเนียงเสียงกองแม่น้ำของปืนล้อมห้อมพ่อปานไหน สามาที่แตกแล้วดวงแก้วสิห้างไก่ห้าง พญานาคกะจังได้เอิ้นสั่งยังหลานลาบุญสวงเอ้ยให้เจ้าคำไปเตือนบอกเล่าเลี้ยงคุณเด้อลาให้เขาทำบุญรถสั่งปางเล่ายังคุณ ได้หนอล่อนักบุญแก่กาปัญญากวงว่ากลัวไป ให้เขาล่อทานไทยมหาราชทรงยศผู้ปรากฏลือซาซาไข่ถือเงา ซื้อว่าแขนเงาสั่นดาบเกียงดินเดียงพ่อแม่เอ๋ยสงครามกะจิสิ้นดินเดียงเจ้าทุกแห่งแม่เอ๋ยกองบักแข้งสิลั่นตุ่มสิหายกุมว่าซื่นใจ ห้องเจ็ดจูมกะสิได้มาตีลันสามทีพวกที่เป็นสงสีที่เรามีรวมเต่าที่มาร่วมกันเข้าโซดาที่เกิดไม่สร้างเพื่อกะสิได้มาให้ว่าซื่นใจ ที่ได้รับแกนไทยองค์แกนผู้ทอนเป็นขุนซ่อนเลือยศเพื่อขาวพอปานไฟ ที่ได้มาจากค่ายเมืองสวาเจ้าพาแบนหลวงพระบางเขตเขนแดนพุ่นเจ้าเล่าซุ้มที่ได้มาอยู่ตุ้มสัตนาคเวียงจันทน์อีแม่เอ๋ยเล่ากับไทยต่อไปนี้เพิ่นสิหันกลับคืนซื่นส้มลม ตอง แม่น้ำของกะสิตื่นมาเป็นดินต่อแผ่นมันสิเกี่ยงพอปานแดนแดนสีโคดดันสิสิ้นดินบ้านสิซุ่มเย็นหากสิเป็นเมืองแก้วเมืองทองเจ้าคือว่ามันสิโปบัดลาบักแตงสร้างเจ้าหน่วยไป ตายไปหันเมืองเวียงจันทน์สิเศร้าอุ่นแล้วในจอต่อกุนปีเต้าสันเพิ่นอ่างว่างไว้ แม่นอย่าลงแน่นอน เอ้ยนอ แล้วคันนี้เพิ่นมายาพะวงเดินอาบ้าจ่าเอิ้นใส่สวงเข้าใจคักแล้วลืมบ้านเก่าหลังสวงคำนั่งน้องเข้าใจคักแล้วคืนบ้านเก่าหลังสาวบุญสวงกะจังขับต่อตั้ง เอิ้นสังพญาแตนว่าควันเด้อกันเบิดทุกคนเราไปวันนี้สาวคำนั่งแล้วจึงพาที่ตานพาที่ตานว่าจ่าเอิ้นใส่พอหน้าข้าหน้าไข่อีนางน้องเรามืออาสีนานวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้น